พวกเธอโกงฉันนี่ ซื้อไข่ฉันมา
โกงอะไรกันเหรอคะ
แล้วก็มาขายแพงกว่าฉัน
ฮะโกงอะไรกันเหรอ
ซื้อไข่หน่อยครับ
ไปเลยค่ะ
เด็กพวกนี้โกงผมสิครับคุณ
โกงอะไรกันอ่ะ
คุณลุงพูดดีๆนะคะ พวกหนูโกงคุณลุงตอนไหน
ใช่ครับ พวกผมโกงคุณลุงตอนไหน
ก็เธอโกงฉัน ฉันขายไข่ใบละบาท พวกเธอไปเหมาซื้อของฉันมาแล้วมาขายใบละ2 บาท จนฉันเจ๊งหมดแล้วเนี่ย
ฮะ พวกเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไข่ไก่จ้า ไข่ไก่ใบละ5 บาทจ้า ไข่ไก่จ้า ไข่จ้า ไข่ไก่จ้า สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ ไข่ไก่จ้า อ้าวมาเลย
พี่น้ำปิงวันนี้ขายเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเหลือแผงสุดท้ายแล้วเนี่ย ดีนะต้นน้ำเอามาส่งทัน
แล้วพี่อ่ะมีอะไรผมช่วยอีกไหม
งั้นไปส่งลูกค้าให้พี่หน่อยนะ นี่
อืมได้ครับ พี่ครับ เดี๋ยวนี้เรามีระบบส่งขายให้ลูกค้าด้วยเหรอครับ
ใช่ต้นน้ำ เราจะได้กำไรมากขึ้นนะ
ครับพี่
บ๊ายบาย ไข่ไก่จ้า สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ แผงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรีบขาย แล้วก็ซื้อของอร่อยๆไปให้ต้นน้ำกินดีกว่า ไข่จ้าไข่
เอ๊ะ ร้านขายของเปิดใหม่นี่ ได้เวลาไปตบทรัพย์เรียกเงินแล้ว <laughs>
ไข่จ้าไข่ไข่จ้า สวัสดีค่ะ คุณลุงคะ เหลือแผงสุดท้ายแล้วค่ะ เหมาไหมคะ เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษ
วันนี้ขายดีใช่ไหมล่ะ สาวน้อย
ขายดีค่ะ พอได้อยู่
แล้วหนูรู้ไหม การที่จะขายของแถวนี้มันต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ไม่งั้นมันจะค้าขายลำบาก <laughs>
ฮะ ค่าคุ้มครอง แต่หนูก็ถามแถวนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าขายได้ฟรีค่ะ
ตกลงจะจ่ายหรือไม่จ่าย
หนูไม่จ่ายค่ะ
จำคำพูดไว้นะ เดี๋ยวฉันมีอะไรอ่ะ อย่ามาขอร้องนะ ฉันไปล่ะ
ไม่สนหรอก แล้วก็ขายของเราเนี่ยแหละ
ไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครองเรา เดี๋ยวจะทำให้ร้านเจ๊งเลย <laughs> ดูสิ เปิดร้านไข่แข่งเลย ไข่ใบละ3 บาทจ้า ไข่ใบละ3 บาทจ้า
เอ๊ะ นั่นไข่ใบละ3 บาทเองนี่
ไข่จ้า ใบละ3 บาทเองจ้า ว่าไงจ้าคุณนาย
อย่างนั้นฉันเอา2 ถุงเลยนะ
ครับคุณนาย2 ถุงนะครับ
อืม
ครับผมนี่ครับเด็กคนนั้นเจ๊งแน่เดี๋ยวจะขายให้ร้านนั้นเจ๊งไปเลย <laughs>
พี่บูมเนี่ยไข่อะร้านใหม่อะคุณลุงเขาขายไปละ3 บาทเอง
ไปดิถูกดีไปเราต้องไปจัดแล้วไปไปไป
เออไปซื้อสิเออไป
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขายไข่จ้า ขายไข่ เอ๊ะ วันนี้คนไปไหนหมดเนี่ย ไข่ไข่จ้า
พี่น้ำปิงครับทำไมวันนี้ไข่เหลือเยอะจัง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้คนไม่มาซื้อของร้านเราเลย
อ้าวบูมเจด้า พวกนายไม่มาซื้อไข่ร้านเราเหรอ
นั่นสิ หายไปหลายวันเลยนะ
อ๋อ ร้านนู้นขายถูกกว่า ใบละ3 บาทเอง
ใช่ค่ะ ขายถูกกว่าร้านพี่ต้นน้ำตั้ง2 บาท
ฮะ ถูกกว่า2 บาท เอายังไงดีครับพี่น้ำปิง
งั้นเราต้องลดราคาสู้แล้วล่ะ
บูม เราเหลือไข่ใบละ2 บาทนะ นายจะซื้อเราได้ยัง
ฮะใบละ2 บาท เจด้า
พี่บูม ต้องซื้อแล้วแหละ พี่น้ำปิงคะ หนูเอา1 ถุง
ได้จ้า นี่หนึ่งถุง
ขายราคาอย่างนี้นะ อย่าเพิ่มนะพี่น้ำปิง
จ้า นี่ของบูมขอบคุณจ้า
ถูกมากเลยครับ
พี่น้ำปิงครับอย่างเงี้ยเราจะไหวไหมเนี่ย
ก็คงต้องขายราคานี้ไปก่อนแหละต้นน้ำ ไม่งั้นพวกเราจะขายไม่ได้เลยนะ
เด็กร้านนู้นขายไข่ใบละ2 บาทเหรอทางนั้น <laughs> ขาดทุนช่างมัน อย่างนี้ต้องเจอท่าไม้ตายของเรา ไข่จ้าใบ1 บาทจ้า มาซื้อเร็วๆเข้านะใบ1 บาทเอง ไข่จ้า อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไข่จ้าใบละ2 บาทจ้าไข่จ้า
ไข่จ้าใบละ 2 บาทจ้า ไข่จ้า
คุณป้าซื้อไข่ไหมคะ
ฉันไม่ซื้อหรอก ร้านนู้นน่ะเขาขายใบละบาท นี่ไง ฉันก็ไปซื้อมา
ฮะ ใบละบาท
ใบละ
ฉันไปแล้วนะ
ต้นน้ำ เอาไงดี
พี่น้ำปิงครับตาลูกคนนั้นน่ะไม่เคยเห็นผม เพราะฉะนั้นผมคิดแผนออกแล้ว <laughs> ฟังนะฟังนะ
ไข่จ้าใบละ1 บาทจ้า
ลุงครับขายใบละ1 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ใบ1 บาทจ้า
งั้นผมขอมาวันนี้นะครับ
เอ้าทำไมซื้อเยอะอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ ก็บ้านผมอะครับ เปิดร้านอาหารเลยต้องซื้อเยอะหน่อย
เหรอถ้างั้นเอาไปหมดเลยก็ได้นะแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมมาซื้อของลุงอีกนะ
ครับ โอ้ได้เลยครับ
อืม อ่ะ เฮ้อ ขายไข่ใบละบาทหมดทุกวันเลย ตอนนี้เจ๊งหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านนู้นน่ะมันเจ๊งหรือยัง ไม่ไหวแล้ว หมดเลย
ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างสาวน้อย ขายไข่ไม่ได้สักใบอ่ะที่ร้านยังไม่เจ๊งอีกเหรอ
จะเจ๊งได้ยังไงล่ะคะคุณลุง หนูก็ได้กำไรตลอด
อ้าว แล้วได้กำไรมาจากไหนล่ะสาวน้อย
พี่นปิงครับ ขายรถใหม่แล้วนะครับ
เอ๊ะ นี่ เจ้าเด็กที่มาเหมาไข่ลุงนี่
ใช่แล้วครับคุณลุง ผมก็ซื้อไข่นะคุณลุงใบละ1 บาท เอาไหมพี่ผมขายใบละ2 บาทไงครับ
นี่ไงคะ ที่มาของกำไรของหนู
พวกเธอโกงฉันนี่ ซื้อไข่ฉันมา
โกงอะไรกันเหรอคะ
แล้วก็มาขายแพงกว่าฉัน
ฮะโกงอะไรกันเหรอ
ซื้อไข่หน่อยครับ
ไปเลยค่ะ
เด็กพวกนี้โกงผมสิครับคุณ
โกงอะไรกันอ่ะ
คุณลุงพูดดีๆนะคะ พวกหนูโกงคุณลุงตอนไหน
ใช่ครับ พวกผมโกงคุณลุงตอนไหน
ก็เธอโกงฉัน ฉันขายไข่ใบละบาท พวกเธอไปเหมาซื้อของฉันมาแล้วมาขายใบละ2 บาท จนฉันเจ๊งหมดแล้วเนี่ย
ฮะ พวกเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
แต่ผมว่าพี่นปิงกับต้นน้ำเขาไม่ได้โกงนะครับ
ก็คุณลุงขายตัดราคาเขาก่อนนี่คะ
ลุงว่า
ฟังที่เด็กพูดอ่ะ เหมือนคุณจะแกล้งเขานะ จะขายตัดราคาเขาใช่ไหม
ใช่ครับ คุณลุงแกล้งครับ
ผมไม่เคยโกงและแกล้งใครนะครับ มีแต่ผมถูกกระทำฉะนั้นผมขอใช้สิทธิ์โหวตครับ โหวตว่าผมไม่ได้แกล้งเด็กพวกนี้ แต่ผมเป็นคนโดนแกล้งนะครับ โหวตมานะครับโหวตให้ลุงหน่อย
บอกกันไหมนะครับ
บอกได้พวกเรานะคะว่าคุณลุงแกล้งพวกเราค่ะ
แกล้งค่ะ ใช่ค่ะสำหรับนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหวตมานะครับผมหากินโดยสุจริต
แกล้งโกรธกันมาแกล้งค่ะแกล้งครับแกล้งแกล้งแกล้ง 3 บาทอยู่เลยทำไม
แกล้งครับเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง